ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ผมทนายถาวรประทุมทอง ก็จะมาพูดคุยกับท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเกี่ยวกับการติดสินบนเจ้าพนักงาน มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บัญญัติว่า ผู้ใดให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการพนักงานอัยการผู้ว่าคดีหรือพนักงานสอบสวน เพื่อจูงใจให้กระทำการไม่กระทำการหรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ต้องระวังโทษจำคุก ไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ทีนี้เกี่ยวกับการขัดขืนหมายของเจ้าพนักงานนะครับเช่นเจ้าพนักงานตำรวจมีหมายเรียกไป เราไม่ไปตามนัดนะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปดผู้ใดขัดขืนคำบังคับตามกฎหมายของพนักงานอัยการผู้ว่าคดีหรือพนักงานสอบสวน ซึ่งให้มาเพื่อให้ถ้อยคำ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ทีนี้มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผู้ใดขัดขืนหมายหรือคำสั่งของศาลให้มาให้ถ้อยคำ ให้มาเบิกความหรือให้ส่งทรัพย์หรือเอกสารใดในการพิจารณาคดีต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ทีนี้มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเกี่ยวกับการ แจ้งเท็จ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ เกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานอัยการผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงาน ผู้มีอำนาจหรือ ผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้เป็นการแจ้งข้อความอันเท็จแก่เจ้าพนักงานนะครับมี เกี่ยวกับความผิดอาญานะครับ ก็มีโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ทีนี้มาดูตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่เคยเกิดขึ้น ฎีกาที่ สี่หกหก เก้า ทับสองห้าสามศูนย์ การแจ้งข้อเท็จจริง ถ้าหากเป็นการแจ้งไปตาม เรื่องราวที่เกิดขึ้นตามความเข้าใจไม่ถือว่าเป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ ฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งสี่หกทับสองห้าสองศูนย์ การแจ้งเท็จต้องเกี่ยวกับความผิดอาญา ถ้าหากว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบังคับ คดีแพ่งก็ไม่เป็นความผิดตาม มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแต่อาจจะมีความผิด ตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ฎีกาที่ สองห้าสี่สามทับสองห้าสี่หนึ่ง การขอ ปล่อยชั่วคราวในคดีอาญาไม่ใช่การแจ้งเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา ทีนี้มาตราฎีกาที่ ห้าเก้าสี่ทับสองห้า สองหนึ่ง แจ้งต่อนายตำรวจซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้ดำเนินการทางวินัยกับผู้เสียหายการกระทำของจำเลยไม่ผิดตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพราะไม่ใช่การแจ้งเท็จเกี่ยวกับ ความผิดอาญานะครับอันนี้เป็นการแจ้งเพื่อให้ดำเนินการทางวินัยนะครับไม่ใช่เป็นการแจ้ง ความผิดทางอาญา ฎีกาที่ สองห้าสี่สามทับสองห้าสองหนึ่ง ไปแจ้งความเท็จต่อพระอธิการให้สอบสวนวินัยสงฆ์ โดยอ้างว่า สงฆ์ทำผิดพระธรรมวินัยพระอธิการไม่ใช่เจ้าพนักงานในประเภทหนึ่ง ประเภทใดที่กำหนด ไว้ในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ อันนี้ตามประมวลกฎหมายอาญาที่ผมกล่าวมาแล้วและยกตัวอย่างมานะครับเป็น อุทาหรณ์ถ้าเกิดขึ้น นะครับกับท่านผู้ใดท่านก็ต้องปฏิบัติตาม หมายหรือปฏิบัติตาม ความเป็นจริงไม่ใช่ไปแจ้งเท็จต่อเจ้าพนักงานอาจจะมีโทษทางอาญานะครับ หากท่านใดคิดว่า เป็นประโยชน์ นำไปใช้เกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันวันได้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้จะขอบคุณยิ่ง สวัสดีครับ